เข้าไลฟ์บอกว่าจะมาไทยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาอาจจะมาหรือเปล่าก็เห็นออสเคยบอกอยู่ว่า แม่เขามีซื้อคอนโดซื้อรถให้ที่ไทยไม่ใช่เหรอ
เออ
เออก็เห็นออสบอกไว้
ก็ก็ ก็ ก็ออสตินตอนที่ก่อนที่ออสตินจะไปไง เขาก็บอกอยู่ว่า เขาบอกออสตินมาไม่ใช่เหรอเขายังพูดให้พวกนักแก้วพวกน้าอังฟังเลยว่า แม่เขา ซื้อคอนโดซื้อรถอยู่ที่ไทยใช่ไหมที่
ใช่
เออช่างเขาเถอะเขาก็มีจริงแหละเขาถึงไม่พูดน่ะ เขาก็ ที่เขาไม่ได้มาสิ้นเดือนไอ้เราก็ เออถ้าเกิดว่าลูกพร้อมที่จะให้เขามาหรือว่าลูกอยากจะพามาเปิดตัวกับครอบครัว ของแม่ตอนเออเขาบอกตอนแรกเขาว่าจะมาพฤศจิกาแม่ก็ไม่ได้ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะกับพี่ออสตินกับนางบีนะคะ ก็คือเขาก็พูดมาแค่ประมาณหนึ่งแค่นั้นเองค่ะตอนแรก ที่ลูกกลับมาจากที่นู่นนะคะ เขาก็เลย ค่ะโอเคค่ะ เขาก็เลยบอกอ่า มาได้ประมาณสี่สามวันสี่วันนั่นแหละ แม่ก็ไม่ได้ถามอะไรเขาเยอะค่ะเพราะว่านางบีถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูก นะคะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค่ะ นางบีก็เลยถามแล้วไงอ่ะลูกเขาออสก็เลยบอกว่า เขาจะมาอยู่ครับว่างั้นแม่ก็เลยอ่าโอเคโอเคเขามาตอนไหนมาสิ้นเดือน สิ้นเดือนพฤศจิกา หรือสิ้นเดือนตุลาประมาณนี้แหละ
ตอนแรกเห็นว่าจะมาสิ้นเดือนตุลา
สิ้นเดือนตุลาเนาะเออเออสิ้นเดือนตุลาสิ้นเดือนตุลาขอโทษทีค่ะเพราะว่าตอนที่ออสกลับมามันมามันเกิดแม่พอดี
ที่จะมาอืม ใช่
นั่นแหละ นะคะเขาเขาก็เลยเอ่อว่าจะมาแม่ก็เลยบอกว่าแม่มาก็มาแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย นะคะแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แม่ก็ไม่ได้ถามลึก เยอะแยะมากมายขนาดนั้น นะคะ เพราะว่านางบีก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกและทีเนี้ยเขาก็เลยมา พูดให้พวกน้าอังพวกให้น้าแก้วฟังนะคะ ว่า เขาจะมาและทีเนี้ยผ่านไปอีกสองสามวันมั้งอันนี้คือเขาก็พูดให้ฟังว่า เขาไม่ได้มาแล้วเพราะว่าเขาจะอยู่เรียนต่อให้มันจบระดับสูงสุดของที่นู่น นะคะ อืม เขาบอกว่าเขาจะเรียนให้มันจบระดับสูงสุดของที่นู่นก่อน แล้วเขาก็ใกล้จะจบแล้วอีกแค่สามเดือนประมาณนั้นแหละ ก็จะเรียนจบแล้วก็ถ้าจบระดับสูงสุดถ้าเปรียบเทียบของเมืองไทยเราก็น่าจะปริญญาเอก ใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนั้น นะคะก็แต่นางบีไม่รู้ว่าระดับสูงสุดของที่นู่นน่ะมันคือระดับไหนนางบีไม่รู้ แต่ว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบของบ้านเรา อย่างนี้นะคะระดับสูงสุดของบ้านเรา มันก็เป็นปริญญาเอกใช่ไหม หรือว่ากูก็ไม่รู้นะเว้ยกูจบแค่มสามกูบ่รู้นะว่ามัน ว่ามันคืออะไรนะคะโมเจ้าค่ะ ระดับสูงสุดคืออะไรอ่ะก็ก็เป็นปริญญาเอกอันนี้คือเท่าที่นางบีเข้าใจเพราะว่านางบีจบแค่มสามนางบีก็ไม่รู้นะคะ ก็เขาพูดมาเขาบอกลูกมาแบบนี้ลูกก็เลยพูดให้ฟังแบบนี้